สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเก๋ไก่โตออโต้คาร์ที่ศูนย์รถยนต์มือ2โตออโต้คาร์นะคะ วันนี้เก๋ไก่มีโอกาสมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อรถที่โตออโต้คาร์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ช่วยแนะนำชื่อเล่นหน่อย
สวัสดีครับ ชื่ออู่ครับ
คุณอู๋นะคะ วันนี้พี่อู๋มาซื้อรถรุ่นอะไรคะ
โตโยต้ายาริสครับ
เป็น TOYOTA YARIS แล้วพี่อู๋รู้จักโตออโต้คาร์ได้ยังไงคะพี่
เพื่อนแนะนำมาครับผม
อ๋อเพื่อนแนะนำมา พี่มาโตออโต้คาร์กี่ครั้งแล้ว
มาครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรก อะไรที่ทำให้พี่ตัดสินใจซื้อรถที่โตออโต้คาร์คะ
เอกสารง่ายไม่ยุ่งยากครับแล้วก็แบบว่า
ค่ะ การบริการเป็นยังไงบ้าง
บริการดีครับดีมากเลยครับผม
ค่ะ ออกรถไวไหม อนุมัติไวไหม
ไวไวมากครับ
ไวมากเลยไม่กี่วันนะที่มาโอเคก็ได้รับรถแล้วโอเคค่ะ
ไม่กี่วันเองสองสามวันใช่ครับ
แล้วถ้าพี่มีโอกาสมาซื้อรถคันที่ 2 คันที่ 3 หรือว่าจะแนะนำเพื่อนมา มีอะไรที่ให้หนูต้องปรับปรุงไหม หรือโตออโต้คาร์ต้องปรับปรุงไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
ทุกอย่างดีหมดแล้วโอ้ขอบคุณมาก
ดีหมดเลยครับผมครับ
ๆ เลยนะคะค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่ทำแบบประเมินนะคะว่าโตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่พี่วางใจหรือไม่ เดี๋ยวหนูจะนับ
ได้ครับ
1 2 3 ก่อน ถ้าโตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่พี่วางใจ ให้ชูนิ้วขึ้นมาแล้วบอกว่าโตออโต้คาร์สุดยอด
ได้ครับ
ค่ะแต่ถ้าโตออโต้คาร์ไม่ใช่มาตรฐานที่พี่วางใจ พี่ก็ยืนหล่อๆข้างหนูได้เลย
ได้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าโตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่นะคะ เรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ นับ 1 ค่ะ นับ 2 ค่ะ นับ 3 ค่ะ
โตโยต้าคาร์สุดยอดครับ
สุดยอด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะหนูขอเป็นตัวแทนของโตออโต้คาร์นะคะ ให้พี่ออกรถคันนี้ไปก็เฮงๆ ปังๆ นะคะขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ